สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาประกาศกิจกรรมผลรางวัลของคำขวัญต่อต้านยาเสพติดค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่
มา ต้องได้ที่หนึ่งดิวะ
ดิฉันเองค่ะ สุพิชาค่ะ ก็นะคะขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนายเป็นไรอ่ะ
เราไม่ได้เป็นอะไรหรอก แค่นั่งทบทวนอะไรหลาย ๆ อย่างเฉย
เครียดเปล่า ลองลองไหม
ๆมันจะดีเหรอ
ดีสิ คลายเครียดออก
เอาเหอะ ลองก็ได้วะ
เหี้ยทำไมกูได้กลิ่นบุหรี่วะโคตรเหม็นอะ
เออว่ะแม่งโคตรเหม็นเลย
เออแสบจมูกชิบหาย
พักนี้มึงเป็นไรวะ ทำไมดูเงียบๆจัง
ทำไมกูได้กลิ่นบุหรี่จากมึงวะ
ก็เพราะว่ากูเครียดไง กูเลยต้องพุ่งบุหรี่ เพราะกูรู้ว่ามันทำให้กูรู้สึกดีขึ้น
ที่มึงสูบเนี่ยมึงไม่รู้เหรอว่ามันมีโทษอะไรมั่งอะ
กูไม่สนหรอกเว้ยเรน แค่มันทำให้กูรู้สึกดีก็พอ
แต่มันจะทำให้มึงเป็นโรคมะเร็งปอดนะเว้ย คือมึงจะให้ชีวิตมึงพัง และทิ้งความฝันไปจริงๆเหรอวะ
กูไม่ยอมทิ้งความฝันตัวเองง่ายๆหรอก
เชี่ยโคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยว่ะเท่จัด